ฮะ ฮู้จักเหรอใบมันด่าง เออ
ฮู้จัก
อันนี้แกงใส่ขี้หมูเด้อ ตาม ด้วยมักอึ เด้อ อันนั้นมันเปื่อยแล้ววะ
กลืนน้ำลาย
เอาผักสะแงะเด้อ ผักนางแงะเด้อ
ตำข้าวเบือเลย เอาหมากเผ็ดออกมา
เดี๋ยวนะ ไปรู้นะ
อีหยัง
ใส่ผักขะหล่ำ
ฮะ ขะหล่ำ
หากะนะ ปากกาตัวจุบๆ หากะตา กินได้ กินแทนเลย
อีหยัง เออ ให้ใส่กระตุก อึดหยังกระตุกอยู่เฮือนนะ เอาบ่ มื้อหน้าสิเอามาให้ บ่มีกระตุกบ่ อยู่เฮือนเอื้อยบักกะลาย ว่าอยู่เฮือนเอื้อยบักกะลายมันเป็นกระเป๋า บ่ฮู้ว่าซุมเจ้าอยากได้กระตุก
บ่มี
ทำแบบนี้
กระตุกกะหัวเสือเอื้อยกินนำ ตำข้าวเบือขั้นตอนต่อไป เบิ่งเด้อวิธีเฮ็ดเด้อ แล้วก็ซุมเจ้าก็แกงกินเองบัดนี้
ดาตังนะ ว่าเห็นน้องๆ เหยียบหนึ่งนะ เฮ้ย หนูตะ อันตังขนมนะ ยาวตัง จังขนม โอ้ย เออ เอาฉันเหยียบเมื่อกี้
ก็คือใจน้องๆ ไปเหยียบตะ ไป
ยืดๆ ใส่หมากเผ็ดก่อน เอาหมากเผ็ดใส่ก่อน
หมากเผ็ด
ใหญ่ไปเลย
อยู่ตู้เย็น
ตู้เย็นลงใหญ่ไปเลย เออ จ้ะ ไม่ได้เอาจะมีไปเลยละบิด
จ้ะ
ล้างแล้วก็ใส่ โอ้ย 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 เผ็ดปลูกเองบ่ เก็บอยู่ไส อยู่สวน
แม่ สวนแม่
เออ แม่เอามาให้ พอแล้ว บ่แกงเผ็ดปานใดดอก บ่เผ็ดปานใดติ
ธรรมดา กินจังเลย
ระวังถืกตาเด้อ ตำหมากเผ็ด นี่ ขั้นตอนทำอิดก็เอาหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ หน่อไม้จืดแล้วเราก็ไปเย็นน้ำอันนี้ถิ่ม เย็นน้ำนี้ถิ่ม สมมุติว่าเจ้าสิใส่ซี้นบ่ ใส่กระดูกหมู เจ้าก็เอากระดูกหมูนะมาคั่ว คั่วใส่กับหน่อไม้นี่ คั่วกระดูกสุกแล้วก็เอาน้ำใส่ เอาน้ำยานางใส่ คือเจ้าบ่มีน้ำยานางก็ตำนี่ ตำข้าวเบือกับหมากเผ็ด แล้วก็ใบหมากเผ็ดเด้ ใบมันก็ได้ ใบมันด่าง
โดย ให้เอาใส่
ฮะ ฮู้จักเหรอใบมันด่าง เออเอามาตำใส่กับข้าวเบือกับมักเผ็ดนี่ตำแล้วก็เอาน้ำใส่ก้อยๆก็มาทอกใส่แกง ใส่เกลือแป้งนัวปลาแดกก็แซ่บคือกันแต่กี้บ่มีสุข่อยก็บ่มีน้ำยานางแต่กี้ตำใส่ใบมักเผ็ดใบมันเอา ก็แซ่บ
ฮู้จัก
ยานางก็ได้ช่วยจ้ะ
ยานางก็มีเออมี มันก็สบายแหละเอามาย่อง ยานางนะเอาน้ำใส่แล้วก็ย่องย่องย่องเห็นให้น้ำมันออกเขียวๆไปนี่ก้างมันก็เอาไปทิ่ม
เจ้ยค่อยได้จง ไปเหี่ย
ได้
ใบยานาง นั่นจ้ะ แม็กไปหาปลา
เอาแม็กไปหาปลาเบิ่งดูเอามาเบิ่งดูอีหยังในอยู่กระตานะ บัดซะนะเอามาพี่เบิ่งดู เอามาหมดกระตานะมาพี่ เออ สิให้เจ้าอันนี้ปิ้งอันนั้นปิ้งลิ้น เบิ่งดูอีหยัง เออ
เด้
ของแซ่บๆนี่จ้ะ
ถึกใจแล้วเนาะถึกใจอันวาสนาแล้วเนาะ
ใจขาวบุญ
ผักมะแงะก็มีบ่อยู่พี่ นี่สนักเอามาอ่ะล่าง ผักมะแงะอันเด้หอมๆมาปลูกอยู่ให้
มาแงะ
นี่เดี๋ยวเบิ่งฮู้บ่ มีบ่
นี่จะไปจะไป
บ่มีติ บ่อยู่ให้เจ้ามีบ่
บ่มี เกี่ยอีกอีกี้อีนอกหู
เบิ่งเออนี่
ก็เนี่ย
ผักมาแงะ บ้านเรา
นี่หอมไปล้างไปอีหยังวะ นี่ซีนนี่ก็ล้างแล้วก็ซอยนี่เอาซีนมาเช้า นี่มีข้าวปุ้นกับผักสลัดมาตำแซ่บๆให้สิตำวาสนาบ่
ไปก็ได้
หรือดาด
ใครก็ได้
จะได้บ่มีแดด
นี่ได้ปลาแดกเขาซื้อมาเลย
โอ้ย
ลืมหมักนาว ข่อยว่าอยู่ว่าข่อยลืมหยัง ลืมหมักนาว
เอาไปซื้ออีกหน่อย มีข้าว
ซื้อใช่ ปลาไก่แทะ
บ่ไกลดอก
ตุมลีขาวบ้านอยู่ใช้ไก่ครัวบ่
ดูอยู่
ที่ขวด
ห่านไผ
หาน้ำซิลิคานก็มี
เออไก่เติบเนาะ
ธรรมดาเคยไป
หมักนาวเขามีขายเนาะ ปลาแดกก็มี
มี มี แต่อาหารก็มี
ปลาทูเด้เขาขายอยู่บ้านอันนี้บ่มีบ่
อยู่นี่ก็มีมีแต่อยู่ที่ข้าวแหละ
เออไปซื้ออยู่พุ่นแล้วเนาะขันอยากปลาทูเนาะ
แต่บ่เคยกินปลาทู
คือบ่ไปซื้อจ้ะ
มีเงิน
เอ้ยเงินก็มีอยู่เด้ที่เอาให้เด้เอาไว้เฮ็ดหยังอยากก็ไปซื้อกินเลยเลย
ค่าไฟอีก
ค่าไฟล้านไปแล้ว3 เดือน
ฮะ
3 ເດືອນລ້ານປາຍ.
ຄ່າໄຟເດ້ ຄືແພງແທ້?
300,000.
ເດືອນ 300,000.
ເດືອນ 285,000.
ຖ້າບໍ່ປະຢັດ ບໍ່ມີຄ່າໄຟ.
ຄືແພງແທ້?
ເຂົ້າກິນອີກ
ບໍ່ ຄືແພງແທ້ຄ່າໄຟ?
ແພງ ສີ່ຄອບຄົວ.
ເອົາ ສີ່ຄອບຄົວ ຊຸມເຈົ້າຈ່າຍຜູ້ດຽວ?
ເຂົາໃຫ້ແບບນັ້ນ.
ໂອ້
ອຳກາດກະໃສ່ຄ່າພະ ຄ່າສາຍນະ ດຶງ ແລ້ວກໍຂ້ອຍກໍເຂົາໃຫ້ ຜົວອຳຄຳກະໃສ່ໄຟຕອນນັ້ນ. ຂ້ອຍກໍຕໍ່ນຳເຂົາ.
ປ້າ ສີ່ຫຼັງຄາເຮືອນໃຫ້ຜູ້ດຽວຈ່າຍເລີຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄຫວ.
ບໍ່ໄຫວເນາະ.
ໃຫ້ຊື້ອາຫານ ເຂົາຊື້ອາຫານ ຄ່າໄຟຕາຍແຕ່ແລ້ວ.
ບໍ່ໄຫວເນາະ.
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ປະຢັດ
ໃສ່ສະບູ
ບໍ່ປະຢັດເອົາ ນີ້ຄືອັນ ບໍ່ອັນນັ້ນ ບໍ່ນອນກໍງັບສະວິດສະໄຟນີ້ ບໍ່ຢູ່ເຮືອນ.
ໄຫນເຈີຕາເອີຍ ຢ່າເດົາເນາະ ນອກຂີ້ເປີດເນາະ.
ເຂົາມີແຕ່ມື້ນີ້ແຫຼະເຂົາປິດ ອັນນັ້ນ
ເປີດຕະຫຼອດ ເປີດຕະຫຼອດເລີຍນະ ໂດກນະ ໄງເດົາ.
ແຕ່ພໍວ່າເປືອງແລ້ວ.
ພໍເຂົາຮູ້ວ່າເຮົາໃສ່ຄ່າໄຟ ມາຈ້ະ.
ມາເອົາແມ່ໝາກອີດອຍນີ້ ຊອຍຊີ້ນ ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ຊີ້ນໝູ. ຮະ? ໄປ ເອີ ໄປອຶກ່ອນ ໄປອຶກ່ອນ. ເອົາໃຫ້ ເອົາໃຫ້ລາວດູ.
ໃຫ້ຕົວ
ຍຸບເອົາ ເຈົ້າຢ່າງຍຸບເອົາ.
ນີ້ ເອີ ບໍ່ ເອົາໄປເລີຍ ໄປກ່ອນ.
ຈ້າ.
ແລ້ວບໍ່? ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ເພື່ອໜໍ່ໄມ້ຈືດ.
ເຍາະເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນ. ປາຢູ່ຄຽງນັ້ນກໍໄດ້. ເອີ
ມາເຮົາ ບັດນະເຮົາລະ.
ເອີ ໃສ່ເກືອເດີ. ກິນເບິ່ງວ່າມັນຂົມ ຍັງຂົມບໍ່?
ຍັງຂົມ.
ຍັງຂົມບໍ່? ຕົ້ມອີກກ່ອນເນາະ ຕົ້ມອີກກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ລ້າງສອງນ້ຳເດີ ສອງສາມນ້ຳ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຕັກ.
ຄັກແນ່ເດ້ ບໍ່ໄດ້ກິນແທ້ໆມື້ນີ້. ເອົ້າ ມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ນັ້ນນະ ວາສະໜາ. ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ເຊັດແທ້ມື້ນີ້ ເຊັດແທ້
ໆ. ບໍ່ຖືກອ້າຍເດີ.
ບໍ່ຖືກດອກອ້າຍ ຄະແນນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ຢ່າເຫ່ຍນະ ເນັ້ນຝາມັນໄວ້ເດີ. ໂອເຄ ໃກ້ແລ້ວບໍ່?
ຍັງເລີຍ. ພໍດີ ເອົາເຂົ້າອີກ ໃສ່ນ້ຳ.
ໄປ ນ້ຳໃສ່ອີກ.
เปิดน้ำล้างอีก แกงหน่อไม้ อร่อยอร่อยพี่น้อง โอเค ລ້າງກ່ອນເດ້ ຊອກນ້ຳອອກກ່ອນ ຊອກນ້ຳອອກອີກ ໄດ້ແລ້ວ ປິດເລີຍ ຖອກຢູ່ນັ້ນເລີຍ. ໂອເຄ ມາເອົາຊີ້ນໝູມາ ບາດນີ້ຊິສອນນ້ອງໆເພິ່ນເຮັດກິນກ່ອນ. ພໍລ້າງ ລ້າງອອກຊື່ໆກໍໄດ້. ໂອເຄ ເອົາມາເລີຍ. ບໍ່ ເອົາໝໍ້ນັ້ນມາ ເອົາຊີ້ນໝູໃສ່. ບໍ່ ເອີ ເອົາໝໍ້ນັ້ນມາ ຂົ້ວຊີ້ນໝູກ່ອນ.
ເອົາໝໍ້ນີ້ເລີຍ.
ບໍ່ ໂອເຄ ອັນນີ້ເອົາຊີ້ນໝູໃສ່. ນັ້ນແຫຼະ.
ໄຂ່ແຫ້ງເນາະ ນີ້ກໍບໍ່?
ບໍ່ ເອົາລົງເລີຍ. ເອົາບ່ວງມາ ຈອງມາ. ເອີ ຂົ້ວຈະ ກະຫຼົ່ນນັ້ນ. ໃຫ້ມັນສຸກ ຂົ້ວຊີ້ນ. ອັນນີ້ແກງໃສ່ຊີ້ນໝູເດ້ ຂົ້ວຕົວນີ້ໃຫ້ສຸກ.
ຕອນນີ້ຂົ້ວກັນເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ຂົ້ວມັນຈະຄາວ. ອັນນີ້ເຮົາເຮັດສູດແບບບໍ່ໃຫ້ມັນຄາວເດ້. ຈະໄດ້ຄໍ ສຸກບໍ່? ໃກ້ລະ ໃກ້ລະ ໃກ້ລະ. ເອົາໝໍ້ຕົວນັ້ນເລີຍ ຕົວນີ້ມັນນ້ອຍ ຕົວນີ້
ໃສ່ຕົວນີ້ເລີຍເນາະ.
ເອົາ ຫຼັງຈາກນັ້ນເອົາໜໍ່ໄມ້ຖອກລົງ. ນັ້ນແຫຼະ ເອີ ໄດ້ບໍ່? ໝົດບໍ່? ໂອເຄ ໄດ້ ໄດ້. ເຂົ້າລົ້ນມານີ້ ເຂົ້າລົ້ນມາກ່ອນ. ດຽວມັນມາ ນ້ຳຢານາງ ສະເລົາກ່ອນ ນ້ຳຢານາງ. <coughs> ພໍລະ ໄດ້ລະ ນ້ຳຢານາງ ເອົາຖອກໃສ່ຄົກນີ້ ເອົາຖອກໃສ່ຄົກກ່ອນຈັກໜ້ອຍເດີ. ບໍ່ ເອີ ຖອກໃສ່ຄົກນີ້ກ່ອນ.
ຄົກນີ້ແນ່.
ໂອເຄ ໄດ້ບໍ່ ລະຫວ່າງທິດາບໍ່ຢູ່ ສອນວາສະໜາ ຄ່ອຍໆເດີ ເອົາລົງ ລົງໂລດ ເອົາລົງໂລດ ແລ້ວຊິບອກ ພໍ ໄດ້
ຖອກໃສ່ນີ້ບໍ່?
ເອີ ຖອກໃສ່ນັ້ນແຫຼະ ຖອກໃສ່ໝົດນັ້ນເລີຍ. ໂອເຄ.
ບໍ່ໃສ່ນ້ຳເລີຍບໍ່?
ນ້ຳບໍ່? ດຽວແປັບໜຶ່ງ ໃສ່ຄືກັນ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ. ຖອກໃສ່ນັ້ນກໍໄດ້ ເອີ ໂອເຄ ອ້າວ ຖອກລົງ ປິ່ນໜ້າມາພີ້. ເອີ ເອົາ ຄົກຄືແຕກວະ ເອົາລົງມາ ເອົາລົງໂລດ. ຄົກຄືແຕກ ເປັນຫຍັງ? ຕຳຫຍັງແຮງນີ້?
ຕຳສົ້ມ.
ຕຳສົ້ມ <laughs> ຕຳແຮງດີເນາະ ຄົກຈົນແຕກ ພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍເປັນຕາກິນຄັກແລ້ວບາດນີ້. ດຽວມັນຟົດຈັກໜ້ອຍ <coughs> ເອົາໝາກອຶລົງເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ເຮົາແຊບໆ ໃສ່ລູກໂດດລົງໄປແລ້ວ ຕາມດ້ວຍໝາກອຶເນາະ ໝາກອຶ ໝາກອຶນີ້ ລົງໄປ. ເອົາລະບໍ່? ແກງໃສ່ໝາກອຶເລັກນ້ອຍ. ນີ້ ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍແລ້ວ. ໄດ້ຫຍັງມາ? ໄດ້ອະໄລມາບ້າງຄັບ?
ຕຸກໃຫຍ່ບໍ່ມີ.
ມີແຕ່ຕຸກນ້ອຍ. ໂດຍ. ເຢັນຢູ່ບໍ່?
ເຂົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຊ່.
ເຂົາບໍ່ແຊ່ອີກ. ໂອ້ຍ ເອົາເຂົ້າຕູ້ແຊ່ໃຫ້ອ້າຍ. ນີ້ເອົາສົ່ງ ເອົາແຂງເລີຍເດີ ແຂງພີ້. ມັນບໍ່ເຢັນນີ້. ຮ້ານຫວຽດບໍ່? ໂອ້ ເອົາໄປໃຫ້ແມ່ນິຕາ.
ຮ້ານຫວຽດ ຮ້ານແປ້ງ ຮ້ານຜູ້ສາວ.
ຮ້ານຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວຢູ່ບໍ່? ມີແຕ່ຜູ້ມີຜົວ. ໂອ້ ບໍ່ປານໃດແລ້ວຊັ້ນນະ. <laughs> ມີແຕ່ຜູ້ມີຜົວ. ອັນນີ້ຊື້ໝາກນາວມາໄວ້ຕຳເຂົ້າປຸ້ນອັນນີ້ເນາະ. ຜັກສະຫຼັດມີລະ ຕຳແຊບໆ ສູ່ກິນເດີ. ນີ້ ຕົວນີ້ປາແດກ ປາແດກໄວ້. ເອົາ ກະຕ້ອນຄັກພ້ອມນະ ຕັກເອົາ ເອົາບ່ວງຕັກເອົາ. ເອີ ນັ້ນລະ.
ນັ້ນແຫຼະ อุ้ย หอมคักแท้ หอมตุงๆ เลย อย่าทกน้ำมันทิ่มแม่ เอาตอนมาก่อนแล้วจากนั้น ปอคือหลายแท้นะ เอาต้นใหญ่ออก โอ้ย โอ้ เอาน้ำมาใส่บัดนี้ บ่วงหนึ่งโลด เอาอีก โอเค โอเค ลงต่ำๆ ให้มันฟด เดี๋ยวกะให้มันฟดก่อน แล้วเราค่อยจัดการ
ดี ມັກຫຼິ້ນ
ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍກ່ອນນະ ໃຫ້ມັນສຸກຕົວນີ້ກ່ອນ.
ຈັກໜ້ອຍກ່ອນບໍ່?
ນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ ມັນກຳລັງເປື່ອຍອອກ ໃຫ້ຕົວນີ້ເປື່ອຍກ່ອນ ຄ່ອຍຈັດການ. ອ້າວ ເມນູຄັກໆ ເລີຍນີ້. ເອົານ້ອຍ ເຈົ້າເອົາ ບໍ່ໄດ້ເອົາອັນໃບນັ້ນແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າເອົາຜັກຂະແຍະແມ່ນບໍ່? ອັນນັ້ນເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເອົາຊັ້ນນະ? ຜັກຂະແຍະເພິ່ນບໍ່ເອົາ ເພິ່ນເອົາຜັກອັນນີ້.
ນ້ອງປູກແຕ່ຍັງບໍ່ເປັນ.
ອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຂ້າງຫຼັງ.
ຂ້າງຫຼັງນີ້. ເອົາລ້າງຄັກໆ ລ້າງອອກມາເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນຜັກຂະແຍງ.
ເອົາທັບໃສ່ຢູ່ໜອງນັ້ນ ບ່ອນມັນອັນນັ້ນນະ. ລ້າງເລີຍ ຢ່າມັນ ຢ່າມັນ ໄດ້ມື້ນັ້ນແຫຼະ. ອັນນັ້ນຕາກແຫ້ງໄດ້ ຈັ່ງເປັນນະ.
ຕາກແຫ້ງ.
ຕາກແຫ້ງແລ້ວມັນໄດ້ກິນດົນເດ້. ເອ ມາ ພໍ ລ້າງຄັກ ປັ້ນໃຫ້ແຫ້ງ. ຮ້ອນ ລົງ. ໂອເຄ ເອົາ ເຂົ້າລົ້ນມານີ້. ໂອເຄ ເບິ່ງເດີ ອັນນັ້ນມັນເປື່ອຍແລ້ວວະ ເປື່ອຍຄັກແລ້ວວະ. ເອີ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອຸ້ຍ ເປັນຕາກິນແທ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ບຸຍ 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 ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາຫານອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ. ໂອເຄ ສຸກແລ້ວບໍ່?
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ໂອເຄ ຫຍັບເຂົ້າກໍໄດ້.
ໂອເຄ ຕັກບາດນີ້ ຈະເອົາມາຍັງນີ້ຄື ໂອ້ຍ ນ້ອຍໂພດອັນນີ້
ໃສ່ຈານ
ໂອ້ຍ ກູໃສ່ຈານໃໝ່ ລ້າງອີກ ຕັ້ງໃສ່ຈານໃໝ່
ໃສ່ຈານນ້ອຍໂພດ.
ຈິລໍເດີ ຈິລໍເດີ.
ຫອມ ຫອມ.
ເນັ້ນຈິລໍ ເນັ້ນຈິລໍ ຢູ່ໃສຈິລໍ? <laughs> ຈັກໂຕໄດ້ຈັກໂຕ?
ເຈັດ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເນາະ.
ເຈັດໂຕ.
ລູກໂດດ.
ຖ້າບໍ່ຂາດຫົວ 40 ໂຕໄດ້.
ເອົາ ຄືບໍ່ເອົາເລີຍຊັ້ນນະ.
ກະກືນນະ ນ້ຳລາຍ ກືນນ້ຳລາຍ.
ເອົາຜັກສະແງະເດີ ຜັກນາແງະເດີ.
ໂດຍ.
ໃສ່ຜັກນາແງະ ເອີ ນັ້ນລະ. ມາເອົານ້ຳ ຕັກນ້ຳບາດນີ້ ຕັກນ້ຳ. ຈິລໍເນາະ. ໂອເຄ ມາ ອຸ້ຍ ເພື່ອຊິໄດ້ກິນອາຫານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊບ ຄືຊິແຊບ <laughs> ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນມາແຊບ.
ແຊບ ຕັກ ຕັກລົງ.
ໂອ້ຍ ຮ້ອນ ໃສ່ນີ້ກ່ອນໄປ. ກິນມາອີກເນາະ.
ໂອເຄ ເອົາຝາໝໍ້ກົວໄວ້. ໂອເຄ ອາຈານຫ້ອງນີ້ເດີ ເຮົາຈັກຄົນ ເຮົາສາມສີ່ຄົນ ອາຈານຫ້ອງພໍ. ອັນນີ້ບໍ່ເຂົ້າໃໝ່?
ເຮັດຮີດ
ເຮັດຮີດ
ຮີດຫຍັງອີກລະ?
ເຮັດຮີດກະກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າໃໝ່.
ເຮັດຮີດກິນເຂົ້າໃໝ່.
ໂດຍ.
ບັດໄດ້ນັ້ນນະ ໄວ້ໃຫ້ກິນແດ່ເດີ.
ໂດຍ. ນາງບັງອາ ນ້າສາວ.
ຮະ? ອີຫຍັງ?
ລາມ ລາມ.
ຈອດຢູ່ພຸ້ນ. ມາ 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 ມາກິນແກງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ໂຕນັ້ນເຮັດຕາມຫຼັງ. ຮະ? ຮະ? ເຂົາຖ້າຢູ່ພຸ້ນ ນີ້ ດຽວໄປນຳເຂົາມາອີກແລ້ວ. ໄດ້ບໍ່? ໂອ້
ໄປນຳເຂົາມາກິນເຂົ້າ.
ເປັນນຳແມ່ນີຕາມານີ້ບໍ່ຈັກໄດ້ ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ປາ ປຸງແລ້ວ ປາກັງຫັ້ນເດ້.
ປຸງແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຍັງເດ້ ຍັງເປັນໆນີ້.
ໂອ້ ໄດ້ຈັກໂຕຢູ່ນີ້?
ເບິ່ງໃສ່ຖ້ວຍ.
ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວ ແລ້ວຈັ່ງກິນເຂົ້າກ່ອນ ໂຕນີ້ເຮົາວຽກເຮົາເຮັດຕາມຫຼັງ.
ໂອເຄ.
ເອົາ ປະ ປະ ມາ ມາ ກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ຍັງຢູ່ໃນ ຖ້າໄປເອີ້ນເຂົ້າມາຊັ້ນ ບໍ່ເຊື່ອ ເອົາໄມ້ຂຶ້ນເລີຍແລ້ວກໍມາພີ້.
ໄດ້. ເອົາບັດໄມ້
ບໍ່ ມີແຕ່ບອກເຂົາເອົາໄມ້ຂຶ້ນແລ້ວມາກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້ ເຂົາກໍເມືອເລີຍ.
ອັນນັ້ນກໍໄດ້.
ປາ ປາພໍ່ເຖົ້າ ເຫັດປົກ
ປາພໍ່ເຖົ້າ ເຫັດປົກບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ອຸ່ນເລີຍນີ້ ມັນເຢັນໆ ບໍ່ເຢັນ.
ຕອນເຊົ້ານີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ໄດ້ແລ້ວ ມາ ກິນ ຈະໂດຍບາດນີ້ ເອົາລະ
ຕາເປົາຕາຈະຍາ
ກິນນີ້ຈິໂລນີ້ນະ ຈິໂລ ມາເດີ ມາເດີ ນີຕາ ຫ້ອງ FC ກິນເຂົ້າ ມາເດີ FC ມາເດີ ລຸງປ້າອາວາ ກິນເຂົ້າເດີ ກິນເຂົ້ານຳນີຕາເດີ ແຊບໆເດີ ແມ່ນລູກ ແຊບເນາະ ແຊບເນາະ. ຢູ່ໜໍ່ໄມ້ ກິນ. ແຊບບໍ່? ມາ ອາຫານແຊບໆ ພີ່ນ້ອງນີ້. ນີ້ ຈີນາຍເດ້ນີ້ນະ ແຊບ ກິນຢູ່ເຮືອນສາມສາວ.
ແມັກກໍມາມື້ນີ້ເນາະ ນາຍບ້ານກໍມາ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ຊື້ໜໍ່ໄມ້ມາໃຫ້ເພິ່ນແກງມື້ນີ້. ກິນດີໆລູກ ກິນດີໆ ກິນດີໆ ຢ່າຫຼິ້ນ.
ດັງຄືທາງໃດ?
ມື້ນີ້ ລົ້ມບໍ່? ລົ້ມ.
ດັງຕາຍ.
ອ້າຍຫອບຄວາມຊ້ຳມາເຊລະນອງ ຫຼາຍປີໝົນໝອງ ຈາກສາວໄທເສົ້າໃຈລຳພັນ ຖານະເປັນເຫດເຮັດໃຫ້ເຮົາຕ້ອງພລາກຈາກກັນ ດ້ວຍພໍ່ແມ່ເຈົ້ານັ້ນ ບອກບໍ່ເອົາລູກເຂີຍຄົນຈົນ ມາພໍ້ຜູ້ສາວຊົນເຜົ່າຕະໂອຍ ເຈົ້າເອີ້ນຈະໂດຍ ງ່ອຍເດີ ຊື່ນໃຈເຫຼືອລົ້ນ ເທີຊື່ທິດາ ສາວຊົນເຜົ່າຕະໂອຍໜ້າມົນ ຮອຍຍິ້ມຈິ້ມໃຈອ້າຍລົ້ນ ເໝືອນມີມົນມັດຈົນລະເມີ ສາວເຊລະນອງ ບ່າວໄທສອງໃຈພັນຜູກ ຄວາມເຈັບກລາຍເປັນຄວາມສຸກ ຮັກກັນແຕ່ວັນແລກເຈີ ສາວເຜົ່າຕະໂອຍ ຊື່ທິດາ ອ້າຍຮັກເຈົ້າເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ຄົນດີທີ່ຮັບຮັກອ້າຍ ຂໍຝາກຊີວິດໄວ້ເຊລະນອງ ທຸກຄວາມໝົນໝອງ ຝາກເທີຊ່ວຍເປັນຢາໃຈ ຂອບຄຸນຄວາມເຈັບ ທີ່ນຳພາມາພົບຊ້ຳໄວ້ ຈາກນີ້ທັງຊີວິດອ້າຍ ມອບໃຫ້ເຈົ້າສາວງາມຕະໂອຍ.
ສາວເຊລະນອງ ບ່າວໄທສອງໃຈພັນຜູກ ຄວາມເຈັບກລາຍເປັນຄວາມສຸກ ຮັກກັນແຕ່ວັນແລກເຈີ ສາວເຜົ່າຕະໂອຍ ຊື່ທິດາ ອ້າຍຮັກເຈົ້າເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ຄົນດີທີ່ຮັບຮັກອ້າຍ ຂໍຝາກຊີວິດໄວ້ເຊລະນອງ ທຸກຄວາມໝົ່ນໝອງ ຝາກເທີຊ່ວຍເປັນຢາໃຈ ຂອບຄຸນຄວາມເຈັບທີ່ນຳພາມາພົບຊ້ຳໄວ້ ຈາກນີ້ທັງຊີວິດອ້າຍ ມອບໃຫ້ເຈົ້າສາວງາມຕະໂອຍ.